Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and On we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
เบล-เน็กซ์ BUS-แม็กซ์ นำทีมผสานโลกตัวอักษรกับเสียงดนตรี ธีม Melody of Book งาน มหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ สามสิบ PUBAT ประกาศความพร้อมเดินหน้าจัดงาน มหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ สามสิบ อย่างยิ่งใหญ่ครั้งแรกของไทยกับธีม Melody of Book อ่านหรือยังฟังหรือเปล่า ที่ผสานโลกแห่งตัวอักษรและเสียงดนตรีเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว เพราะหนังสือคือบทกวีดนตรีก็คือท่วงทำนอง โดยในงานแถลงข่าวมีศิลปินสุดฮอตอาทิเบลวริศราศิลปินค่ายโฮมรันมิวสิกมาร่วมร้องเพลง หลงไปอ่านเธอ ร่วมด้วยเน็กณัฐกิจศิลปินวงบัส แม็กเจนมานะศิลปินนักร้องนักแต่งเพลงนักเขียนรางวัลเซเว่นบุ๊คอวอร์ดรวมทั้งเนยกมลชนกขวัญเมืองนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติไทยชุดชีเกมมาร่วมพูดคุยแนะนำประเภทหนังสือที่ชอบอ่าน และไม่พลาดชวนนักอ่านมาพบกับกองทัพหนังสือดีๆที่น่าอ่านมาให้เลือกซื้อกว่า สอง ล้านเล่มสำหรับสตรีมมิ่งทุกท่านสามารถนำเอาเพลงไปใช้ประกอบคลิปได้ในทุกโซเชียลมีเดีย สำหรับมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ สามสิบ ในธีม Melody of Book ถือเป็นครั้งแรกกับการพลิกโฉมสู่ประสบการณ์ใหม่ อ่านเพลินฟังเพราะชอบเพียบ ปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ของงานหนังสือให้ทันสมัย เข้าถึงกลุ่มผู้อ่านรุ่นใหม่และหลากหลายมากยิ่งขึ้น โดยยังคงเน้นที่คุณค่าขององค์การอ่านเป็นแกนกลาง ต่อยอดด้วยกิจกรรมที่สนุกเข้าถึงง่ายและส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์พร้อมบูธจำหน่ายหนังสือกว่า เก้าร้อย บูธจาก สี่ร้อย สำนักพิมพ์ชั้นนำทั่วประเทศรวมหนังสือกว่า สอง ล้านเล่มและเปิดตัวหนังสือใหม่มากกว่า สองพัน ปกครอบคลุมทุกหมวดหมู่ นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการสุดว้าว และกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายเตรียมจัดเต็มมาเอาใจเหล่านักอ่าน อาทินิทรรศการวิว ทิวทัศน์เปิดประสบการณ์ อ่านที่ฟังได้ และเพลงที่อ่านออก ผ่านเทคโนโลยี Interactive พร้อม Listening Pod และกิจกรรมทดลองแต่งเพลงจากหนังสือ การแสดง เจ้าขุนทองและผองเพื่อน หุ่นมือผสานดนตรีสดและการเล่านิทานสำหรับเด็กและครอบครัว กิจกรรม Little Read Universe จักรวาลอ่านเล่นๆ Read for the Blind กิจกรรมสาธารณะเพื่อส่งเสริมการเข้าถึงหนังสือเสียงสำหรับผู้พิการทางสายตา นิทรรศการ รางวัลชมนาท สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด แสดงผลงานวรรณกรรมสตรีจากทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และ PUBAT Contest การประกวดระดับประเทศ สาม รายการ ได้แก่การเล่านิทานการแต่งเพลงส่งเสริมการอ่านและการแข่งขันโต้วาทีระดับมัธยมศึกษาอีกทั้ง สมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทย ยังร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน อาทิกรมส่งเสริมวัฒนธรรม คณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านหนังสือ และคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ ในการจัดนิทรรศการและกิจกรรมเสริมเพื่อขับเคลื่อนอุตสาหกรรมหนังสือของประเทศให้เติบโตอย่างยั่งยืน และกิจกรรมเพื่อสังคมที่สะท้อนบทบาทของหนังสือในการเปลี่ยนแปลงชีวิต เช่นโครงการ หนึ่งอ่านล้านตื่น มอบทุนหนังสือให้แก่โรงเรียนทั่วประเทศ และกิจกรรม Pick a Note สอยดาวตัวโน้ตร่วมบริจาคเพื่อการอ่านพร้อมลุ้นรับของรางวัลมากมายเตรียมพบกับปรากฏการณ์แห่งการอ่านครั้งใหม่ อ่านเพลินฟังเพราะชอบเพียบ มีหนังสือดีๆและกิจกรรมสร้างแรงบันดาลใจนับไม่ถ้วนใน งานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ สามสิบ วันที่ เก้าถึงสิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบ ศูนย์ ศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ น ณ ฮอลล์ ห้าถึงเจ็ด ชั้น แอล จี ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page ไทยบุ๊คแฟร์
ท่านนายกก่อนเลยนะคะเห็นว่างานครั้งนี้ปีนี้จะเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่สำหรับผู้ที่เข้ามาร่วมงานนะคะ
ครับผม
ไอความพิเศษที่ว่าเนี่ยคืออะไรคะ
เพราะความพิเศษที่ว่าคือว่าเราไม่ได้แค่มาเดินหนังสือเพื่อมาซื้อหนังสืออย่างเดียวนะครับ งานนี้เรามีกิจกรรมที่เราอัดแน่นมากกว่าทุกครั้งเลยนะครับ เรามีกิจกรรมนะครับโต้วาทีนะครับ เรามีกิจกรรมนะครับ ประกวดเอ่อเล่านิทานระดับประเทศที่เราเอาแชมป์จากทั่วภูมิภาคเนี่ยมามาแข่งกันนะครับ เราเรามีเนี่ยกิจกรรม Author Salon ที่เราสามารถทุกคนสามารถมาจองเวทีแล้วเล่าเรื่องของตัวเองได้เล่าประสบการณ์ชีวิตของตัวเองได้ ซึ่งเป็นซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ มีนายแพทย์มีผู้พิพากษามาเล่าเรื่องตัวเองเหมือนคุณเป็นหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ผมว่าหลักๆแล้วเนี่ยมันต่างๆกันจากการที่เรากดออนไลน์ เพราะว่ามันมาเดินแล้วเราได้ทำกิจกรรมมันได้พบกับนักเขียนผมว่านี่คือสิ่งสำคัญครับ
ค่ะค่ะอยากให้น้องๆทั้งศิลปินและนักกีฬานะคะเล่าถึงตัวเองกับหนังสือค่ะมีความเชื่อมโยงกับอาชีพของแต่ละคนยังไงบ้างในเชิงประสบการณ์ก็ได้ค่ะน้องเบลก่อนก็ได้ค่ะ
หนูเหรอคะด้วยความที่คอนเซ็ปต์ปีนี้มันทั้งอ่านและทั้งฟังนะคะ หนูเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือหลากหลายแนวค่ะ แต่ว่าแนวที่หนูชอบคือจะเป็นแนวแบบสืบสวนสอบสวนค่ะ หนูรู้สึกว่าหนูรู้สึกว่าเอ่อเรื่องเกี่ยวกับสืบสวนสอบสวนนะมันทำให้เราได้จินตนาการอะไรหลาย ๆ อย่างที่ไม่ใช่แค่เรื่องน่ากลัวด้วย บางทีมันจะเป็นหลาย ๆ เรื่องที่หนูได้เหมือนแบบคิดนอกกรอบหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เด็ก Gen Z อย่างหนูได้อยู่กับตัวเอง ได้นั่งอ่านหนังสือจนจบเล่มค่ะ ก็เป็นช่วงเวลาที่รู้สึกว่าได้ off จากโลกภายนอกแล้วก็ได้อยู่กับตัวเองจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการอ่านปีนี้มีการฟังด้วย ใช่ ซึ่งหนูรู้สึกว่าในการฟังหลาย ๆ อย่างเนี่ยด้วยความที่เดี๋ยวนี้มันทุกอย่างมันไวมาก ขับรถเอยหรือว่าแม้กระทั่งแบบล้างจานเอยหรืออะไรก็ตามหนูจะมีพอดแคสต์เป็นเพื่อนอยู่เสมอค่ะ ซึ่งพอดแคสต์เนี่ยก็ทำให้หนูได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างไปร่วมกันด้วยก็เลยรู้สึกว่าทั้งการอ่านและก็ทั้งการฟังเนี่ยทำให้หนูได้อะไรหลาย ๆ อย่างมากในวัยนี้ค่ะ
คนนี้เยี่ยมเลย
น้องเน็ก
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 ก็เอ่อจริงผมเริ่มกลับมาอ่านหนังสือเพราะผมรู้สึกว่า ชีวิตตั้งตั้งแต่เริ่มทำงานมาแบบเป็นไอดอลอะไรอย่างเงี้ยครับทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วเร็วเร็วเกินไปจนแบบว่าเรารู้สึกว่าเรารับมือกับมันไม่ค่อยทันนะครับผมก็เลยแบบรู้สึกว่าเราอยากจะมีช่วงเวลาที่ ที่ที่แบบได้อยู่กับตัวเองได้ช้าๆได้โฟกัสกับอะไรบางสิ่งบางอย่างบ้าง ซึ่งก็เลยแบบว่าเลือกเลือกการอ่านหนังสือกลับมา เพราะว่าแต่ก่อนตอนเด็กๆชอบอ่านหนังสือเยอะมากแล้วก็ห่างหายไป เพราะว่าแบบโตขึ้นความสนใจใดๆมันเปลี่ยนไปแล้วทีเนี้ยพอ พอพอเลือกที่จะกลับมาอ่านหนังสืออีกครั้งหนึ่งผมรู้สึกว่ามันมันทำให้ผมแบบโฟกัสกับหลาย ๆ อย่างได้ดีมากขึ้น แล้วก็ ผมรู้สึกว่าการอ่านหนังสือมันมันช่วยเพิ่มคลัง คำศัพท์ความรู้อะไรบางอย่างในหัวไปได้ด้วย ซึ่งก็รู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์กับกับกับอาชีพที่กำลังทำอยู่
อ๋อค่ะค่ะน้องน้องแม็ก
น้องแม็กครับ
อันนี้น่าจะชัดมากก็เป็นนักนักเขียน
อยากไปใกล้
ค่ะเป็นนักแต่งเพลง
การอ่านหนังสือไงบ้าง
ครับก็ตัวแทน Gen Y ครับ แค่แค่จะบอกว่าก็ อย่างที่น้องๆทุกคนรู้สึกเลยคือ noise มันเยอะตอนนี้เราคิดว่าการที่ได้หยุดแล้วก็ไปที่โลกอื่นบ้างมันก็เป็นเรื่องที่ดี ผมคิดว่า ในฐานะนักเขียนด้วยคือผมเขียนทั้งเขียนตัวหนังสือออกมา แล้วก็เขียนทั้งตัวเมโลดี้ ก็คิดว่าธีมในงานหนังสือปีนี้เป็นธีมที่ผม appreciate มากๆ แล้วก็อยากให้ฝากให้ทุกคนนะครับมาเดินงานหนังสือปีนี้เยอะๆนะครับผม
ครับอาจารย์อ้าวครับอาจารย์อ้าว
ค่ะ
อาจารย์อ้าวเชิญครับ
ว่าไงคะ
เชิญเชิญค่ะขยับครับจะได้ใกล้
ให้พูดเป็นเสียงเจ้าขุนขุนทองเลยได้ไหมคะพูดเป็น
เชิญชวนมาอ่าน
เชิญเชิญนะ
อ๋อ ได้ครับ คุณทองนะดีใจนะครับ ที่งานหนังสือทุกทุกปีเนี่ย มันมีคนอ่านมากขึ้น แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ว่าเจนไหนก็ตามก็ยังอ่านหนังสือกันอยู่ในทั่วประเทศนะครับไม่ว่าเป็นประเภทไหนก็ตาม แล้วไงอีกอะ
ค่ะ
เชิญชวนมางานหนังสือ
อ๋อ แน่นอน ครับเออสิบเอ็ดวัน เก้าถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ มาพบกันนะครับ คุณทองอยู่ตลอดนะครับ
ค่ะคุณคุณทอมคะฝากนิดนึงเชิญชวนว่าเหตุผลที่คุณจะมาเดินงานหนังสือครั้งนี้เหตุผลหลักๆ ที่อยากจะให้ทุกคนมาในงาน
เหตุผลหลักๆที่อยากเชิญชวนทุกคนมาร่วมงานหนังสือนะครับแล้วก็เพราะว่าที่นี่คืองานเดียวในประเทศไทยครับที่รวมหนังสือจากทุกสำนักพิมพ์จากทุกร้านหนังสือนะครับมากที่สุดเลยนะครับกว่า เก้าร้อย บูธนะครับนั่นแปลว่าไม่ว่าคุณอยากอ่านหนังสือเล่มไหนครับมาที่นี่มีทุกเล่มตอบโจทย์แน่นอน หรือแม้กระทั่งว่าถ้าคุณยังไม่รู้นะครับว่าจะอ่านเล่มไหนดี วันนี้จะซื้ออะไรมาอ่านมางานนี้ครับเดี๋ยวจะต้องเจอเล่มที่ชอบอย่างแน่นอนนะครับซึ่งสมมุติว่าถ้ามาเดินแล้วเนี่ยยังไม่รู้จะเลือกอะไรอีกดี เรามีนิทรรศการมีกิจกรรมต่างๆ มากมายครับที่จะทำให้ทุกคนได้รู้จักหนังสือมากขึ้น ไม่ว่าหนังสือเล่มนั้นจะเกี่ยวข้องกับอะไร หรือบางคนนะครับอาจจะอยากตัดสินหนังสือจากปกครับคือหลายครั้งนะครับจะมีคนบอกว่า don't judge a book by its cover แต่ ปีนี้เราอยากเชิญชวนทุกคนมาตัดสินจากปกได้ครับ เราสามารถเลือกหนังสือจากความสวยของปกได้นะครับ เรามีนิทรรศการ หนึ่งร้อย เอ บี ซี ดี ครับ ซึ่งรวบรวมหนังสือ หนึ่งร้อย เล่มปกสวยที่สุดแห่งปีนะครับ มาดูกันครับว่ามีหนังสือเล่มไหนบ้าง พร้อมกับมีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับ รับรองครับว่ามางานหนังสือครั้งนี้มีอะไรมากกว่าแค่ซื้อหนังสือกลับบ้านครับผม
ค่ะอยากให้คุณบอยสรุปภาพรวมงานอีทีเพราะว่าเป็นนายกใหม่ด้วย ครั้งนี้ก็น่าจะใหม่มากสำหรับเรานะคะ ความพร้อมเชิญชวนเลยค่ะ แล้วก็วันที่ที่แสดงวันที่เปิดงานด้วยค่ะ
ครับผมเอ่อมามาพบกันนะครับตั้งแต่วันที่เก้าถึงสิบเก้าตุลานะครับ งานนี้เป็นงานที่เราเปลี่ยนแนวคิดใหม่นะครับ ไม่อย่างที่ผมบอกไม่ใช่แค่มาซื้อของมาขายหนังสือ แต่เป็นกิจกรรมที่ทำได้ทั้งครอบครัว ที่ทุกท่านจะมาแต่ละวันก็จะมีกิจกรรมที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกท่านจะมีความสุขนะครับมามีอาจจะมีคนแต่ละเจนที่จะมาอยู่บ้านเดียวกันมาด้วยกันได้นะครับ มาใช้เวลาในครอบครัวที่ที่มีความสุขกับงานหนังสือของเราครับผม
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ